ชานมมานี่ เร็ว มา เออ
อ่ะ
ดี แมวแมวแมว
ดอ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 
ปากไปโดนอะไรมาเนี่ย
ปากมันเป็นภูมิแพ้
ปากไปโดนอะไรมา ปากเป็นภูมิแพ้
อืม
เนี่ยดูเกานิดเดียว เกาแบบดีๆนะน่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 ะ
อืมอืม
เกาดีๆจะมากัดเขาอะ เป็นอะไร
มันไม่ชอบคนมันอยากอยู่คนเดียว มันไม่ใช่มันแมวบ้าน
น่ะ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 
เฮ้ยมันกระโดดปั้มแน่เลยนะนะ
ใจเย็น
เออ
ๆ ไม่ต้องกลัว ยังไม่ทันทำอะไรเลย
<laughs>
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
แต่มันก็อยากเล่นนะแม่
ใจเย็นๆ
อืม
<laughs> ใจเย็นๆ
นะระวัง
เป็นอะไรเนี่ย
วาย
ปีใหม่แล้ว ทำตัวดีๆ
อาจารย์แมวบ้าหรือเปล่านะ
ปีใหม่แล้ว ทำตัวดีๆ พอใจเบา อันนั้น ขอ ขอจับ ขอเกาคางหน่อย เกาคางหน่อย อ๊ะ น่ะ เราเป็นอะไร ใจเย็นๆ ใจเย็น เอาเอามามา ไม่ใช้มือก็ได้ ไม่ใช้มือ กูจะไปนู้น จะไปทางนู้น ชนม ชนมแมวแมวแมว ชนมมานี่เร็ว ชนม เรามาผูกสัมพันธ์ทำไมตรีกันใหม่มา มาเร็ว เรามาผูกสัมพันธ์ทำไมตีกัน เมียวเมียวเมียว ดีมาก เออ น่ะเห็นไหม ไม่ได้ทำอะไรเลย หืม ใจเย็นๆสิ ไม่ไม่น่ะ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 เป็นอะไร เป็นอะไร อารมณ์เสียทำไม เกาค้างเล่นหน่อย ไม่ได้ทำอะไร คือมึง นี่ เออ เนี่ย จะเกาค้างเนี้ย เกาค้างเนี้ย ไม่ชอบไง โอ้โห เลือดมาเลย ได้เลือดเลย ดู ทำอะไร พอ โป้ง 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 โป้ง